สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มไก่หรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้อง ส่วนผสมก็มีกระเทียมครับเนี่ย รากผักชีหอมแดง แล้วก็พริกแดงครับบ่ต้องเด็ดขวนเด้อแต่ต้องเป็นพริกสดๆครับพี่น้อง พริกเขียวก็คือกันครับ เฮาสิบ่เด็ดขวนออก แต่ว่าต้องเป็นพริกสดๆห้ามขวนดำแล้วก็สุดท้ายก็สับปะรดครับพี่น้อง ส่วนผสมก็มีน้ำบักนาว มีน้ำปลา มีผงชูรส มีเกลือ มีน้ำกระเทียมดอง แล้วก็มีน้ำตาลครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องเราไปเฮ็ดนำกันครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ อันดับแรกเราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดมาร่วมกันครับพี่น้อง เพื่อเราที่จะนำไปปั่นให้มันเข้ากันครับพี่น้อง น้ำจิ้มสูตรนี้สามารถกินกับปลาหมึกย่างก็ได้พี่น้อง กินกับเนื้อ กินกับหมูก็ได้ครับพี่น้อง เป็นสูตรซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้อ เราก็นำส่วนผสมทั้งหมดมาปั่นให้มันเข้ากันครับ ปั่นเราบ่ต้องปั่นให้มันละเอียดพี่น้อง ขั้นตอนแรกปั่นให้หยาบๆเรียบร้อยครับนี่ ปั่นส่วนผสมทั้งหมดแล้วเรามาปรุงเครื่อง ใส่ผงชูรสถ้วยตวงหนึ่งครับพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองอีกถุงหนึ่ง ถุงเต็มๆนี่แหละครับพี่น้อง ใส่เกลือลงไปถุงหนึ่งครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลไปโลหนึ่งครับพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำบักนาวอีกขวดหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำเปล่าอีกขวดหนึ่งครับพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับเด้อพี่น้อง ผมลืมบอก ใส่น้ำปลาลงไปสามถ้วยตวงถ้วยสีฟ้านะครับพี่น้อง แล้วก็เฮาก็มาคนให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเฮาก็มาปั่นอีกรอบพี่น้อง รอบนี้เฮาสิปั่นเป็นปั่นละเอียด แล้วแต่ผู้ใดมักครับพี่น้อง ผู้ใดมักละเอียดหลายก็ปั่นให้มันโดนๆ ผู้ใดมักละเอียดน้อยก็บ่ต้องปั่นให้มันโดนครับพี่น้อง ผู้ใดมักนัวๆก็ปั่นไปเลยโดนๆเนี่ยพี่น้อง มันสินัวอุ้ยตวยเลยครับพี่น้อง ของผมนี่จะใส่การปั่นแบบหลายๆทีเดียวเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมต้องใส่หลาย ผมสิบ่ต้องมาปั่นอีกหลายเที่ย หน้าตามันจะออกมาเป็นจังซี่พี่น้อง นัวอุ้ยตวย ทีนี้เฮาเก็บใส่กระปุกไว้ เฮาก็ไปใส่ตู้เย็นไว้นะพี่น้อง เฮาอยากเอามากินเอามาใส่ หรือว่าใส่ขวดไว้ก็ได้พี่น้อง แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเฮาเฮ็ดย่างปลามงปลาหมึกย่างกงย่างไก่เฮาก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ยแซ่บพี่น้อง นี่ครับสูตรนะครับพี่น้องเด้อ ฝากไว้ครับพี่น้องครับ